เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิก้อยบักลิ้นไม้ให้กินเด้อ เอามากินครับ เดี๋ยวเฮาก็เอามาเผาก่อนขั้นแรกอะ เผาให้มันสุก เอา แล้วเฮาก็เอามาขูดเด้อพี่น้องเด้อนี่ เนาะ เฮาเผาแล้วก็มาขูดไอ้ดำๆ ออก ขูดแล้วก็ไปล้างน้ำ แล้วก็มาหั่น หั่นชิ้นน้อยๆ ตามที่เฮาอยากต้องการเลย เฮามักแบบใดนะ อันนี้เป็นหนังงัวที่เฮาจี่ไว้พี่น้องนี่ มาทุบๆ ออกแล้วขูดออก ขูดดำๆ ออก เฮาก็มาหั่นซอย พอเฮาเคี้ยวได้ เฮาหยำได้นี่ หนังนี่กินเป็นกับแกล้มก็แซ่บๆ เลยนี่หนังนี่ แล้วก็มาหั่นนี่ หั่นบางๆ หั่นตอนน้อยๆ พี่น้องนี่ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับนี่ ก้อยบักลิ้นฟ้าพี่น้องนี่ ก้อยบักลิ้นฟ้า ใส่ไอ้หนังตำ ใส่หนังตำบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อน <coughs> แล้วก็ผักก็มีนี่แหละครับ ผักหอม แล้วก็โหระพา เอามากับ เอามาเคียง แล้วก็บักลิ้นฟ้าสดๆ ข้อยก้อยฝักเดียวพี่น้องเอ้ย ฝักเดียวก็ได้พี่ แล้วพี่เบิ่งหนังตำ เอามาพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่า มันติดเลยมื้อนี้ หิวข้าวคักมื้อนี้ เฮ้ย เดี๋ยวคนมักเนาะ ผมก็บ่เคยกินเนี่ย เทื่อแรกพี่น้อง เทื่อแรกคือกัน เอ้า ก้อยบักลิ้นฟ้า โอ้ เฮาก็ปรุงคือก้อยซี้นก้อยหยังปกติพี่น้องเอ้ย มา ใส่ไปเลย แซ่บเลยล่ะพี่น้อง หมด แซ่บเลยหมาพี่น้อง ความขมบักลิ้นฟ้ามันขมอยู่เด้อ แล้วก็ใส่หนังตำลงไป โอ้ เข้ากันเลยพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ แซ่บ ทีแรกผมคิดว่าจะกินบ่ได้ บางคนเขาเจ้ากินดิบเด้อพี่น้องเนี่ย เอาลิ้นฟ้านะ โอ้ ผมบ่กล้ากิน กินบ่ได้ กินดิบ ผมต้องเอาไปเผาก่อน เผาแล้วมันหอมนะ มันสิหอมกลิ่นเฮาเผานะ บ่ซิมเบิ่งแม่ ฮะ <laughs> ได้การเลยแม่ แซ่บอีหลี <coughs> กินกับโหระพาเข้ากันได้ล่ะ พี่น้องเอ้ย ได้การ สูตรนี้ได้การ ที่จริงแล้วอ่ะ เขาเจ้าอ่ะ ก้อยใส่หอยพี่น้อง ใส่หัวหอยพุ่นเนี่ย ผมอยากก้อยใส่หนังตำเบิ่ง เป็นหนังงัวนะครับ ผู้ใดอยากลองก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ลิ้นฟ้ามันมีประโยชน์ ขมอำลำ บ่ต้องใส่ดีใส่ขี้เพี้ยหยังเลย มันขมในตัวมันแล้ว <laughs> ปลาหมึกใหม่ ผมคั่วปลาหมึกไว้เนี่ย ลืม ส่วนแม่กินนะ แม่บ่กินนะ ได้การ หมูปิ้งของแม่ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาละพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อันนี้แซ่บคักอีหลี ผู้ใดบ่มักขมก็ตามนั่นแหละครับ กินซี้นดีกว่า <laughs> เอาครับพี่น้อง